สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ พระบรมราชินี ทรงมีพระราชดำรัสขอบคุณ แก่นายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศ เนื่องในโอกาสทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายครุยวิทยาฐานะแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พร้อมกันนี้ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชดำรัสขอบคุณ แก่นายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศความว่า ในฐานะที่เราก็คนกันเองมา 20 ปีแล้ว และขอบคุณที่เอ็นดูสมเด็จพระนางเจ้า ถวายมอบปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่สมเด็จพระนางเจ้า ให้ความรักความอบอุ่นกันมา
ให้กับข้าพเจ้าในครั้งนี้นะคะ แล้วก็ขอจะตั้งมั่นที่จะทำหน้าที่ให้สมกับเกียรติยศที่ทุกท่านมอบให้ในครั้งนี้
ก็ขอ กล่าวเสริมในฐานะที่เป็นคนกันเองมาแล้ว เป็นคนกันเองมากว่า 20 ปีแล้ว ก็ขอขอบใจที่ท่านมีความ เอ็นดูสมเด็จพระนางเจ้าแล้วก็ได้ ถวายปริญญากิตติมศักดิ์ซึ่ง ข้าพเจ้าและสมเด็จพระนางเจ้าก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่รักแล้วก็อบอุ่นกับพวกท่านมาเสมอก็มีความภูมิใจมากก็ขอ
ขอ จะตั้งมั่นที่จะ ทำหน้าที่
ใจเสริมแทนสมเด็จพระนางเจ้า
ให้สมกับเกียรติยศที่ทุกท่านมอบให้ในครั้งนี้
ก็ขอ กล่าวเสริมในฐานะที่เป็นคนกันเองมาแล้ว เป็นคนกันเองมากว่า 20 ปีแล้ว ก็ขอขอบใจที่ท่านมีความ เอ็นดูสมเด็จพระนางเจ้าแล้วก็ได้ ถวายปริญญากิตติมศักดิ์ซึ่ง ข้าพเจ้าและสมเด็จพระนางเจ้าก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่รักแล้วก็อบอุ่นกับพวกท่านมาเสมอก็มีความภูมิใจมากก็ขอ ขอบใจเสริมแทนสมเด็จพระนางเจ้าด้วย